สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์บ้านเกิดเมืองนอนวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่เดือนธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ หยิบยกเอามาคุยกันเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้า เรื่องราวเนี่ยก็จะต่อเนื่องกันมาจาก หลายวันก่อนนะครับถ้าเกิดใครจำได้เรื่องของการปฏิวัติสีซึ่งมีการปูพื้นกันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผู้ที่เขียนคอลัมน์นี้ซึ่งใช้นามปากกาว่าสิริอัญญาตัวจริงจะเป็นใครอะไรยังไงคุณผู้ฟังที่รักก็ลองไปหาคำตอบเองกันแล้วกันเนี่ยนะครับ สิริอัญญาจะต่อเนื่องจากเมื่อคราวที่แล้วโดยจะตั้งหัวข้ออย่างนี้ครับว่า พลังของประชาชน ต้านการปฏิวัติสีได้นะครับ คืออะไร เริ่มต้นอย่างนี้ครับ สิริอัญญาบอกว่าการปฏิวัติสีเนี่ยเป็นปฏิบัติการของนักล่าอาณานิคมนะครับที่จะใช้กับบรรดาประเทศต่างๆที่เป็นปรปักษ์ หรือประเทศที่ไม่ยอมรับการอยู่ใต้อานัตของประเทศนักล่าอาณานิคม และเมื่อมีการปฏิวัติสีเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลและก็โครงสร้างของประเทศนั้นๆเพื่อให้เป็นประเทศกึ่งเมืองขึ้น หรือเป็นประเทศใต้อาณานิคมของประเทศนักล่าอาณานิคมเหล่านั้น ในที่นี้เนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับก็คงไม่ต้องอธิบายนะครับว่าคำว่าล่าอาณานิคมคืออะไรและประเทศไหนแน่ที่เป็นประเทศนักล่าอาณานิคมในยุคปัจจุบันนะครับ ไม่ใช่สมัยก่อนนะครับไม่ใช่เอายุคปัจจุบันนี้เลย สิริอัญญาบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่ามีการจัดวางเครือข่ายที่มีความพร้อมที่จะเกิดการเคลื่อนไหวเพื่อปฏิวัติสีในประเทศต่างๆเกือบจะทุกประเทศ แม้แต่ในประเทศมหาอำนาจนะครับอย่างรัสเซียอย่างจีนก็มี หรือแม้แต่ประเทศที่มีความเคร่งครัดในเรื่องของศาสนาอิสลามอย่างอิหร่านอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็มีการปฏิบัติการกันมา ในลักษณะแบบนี้เนี่ยนานนับสิบปีเข้าไปแล้วนะครับประเทศหลายประเทศ ต้องเปลี่ยนแปลงรัฐบาลต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการปกครองแล้วก็กลายเป็นประเทศกึ่งเมืองขึ้นหรือไม่ก็เป็นประเทศใต้อานัตของประเทศผู้ล่าอาณานิคมจนเป็นที่ รู้กันทั้งโลกนั่นแหละครับ ส่วนประเทศไทยเราเนี่ย เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ต้องยอมรับกันอย่างตรงไปตรงมาว่าเป็นเป้าหมายของเขา ซึ่งมันก็ไม่ใช่ความลับอะไรนักหนาหรอกครับเพราะว่ามีคนที่นำเอาข้อมูลความเคลื่อนไหวเหล่านี้เนี่ยออกมาเปิดเผยให้ประชาชนได้รับทราบมาเป็นระยะระยะเป็นเวลานานนับสิบปีแล้วนะครับอย่างเช่น การนำมาข้อเท็จจริง หลากหลายมาเปิดเผยให้คนไทยได้รับทราบโดย อาจารย์ปราโมทนาครทรรพซึ่งเคยเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอย่างนี้เป็นต้น อาจารย์ปราโมทเนี่ยได้นำเอาหลักฐานซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากนะครับเป็นหลักฐานที่ มีการสนับสนุนเงินจากรัฐสภาสหรัฐหรือพูดง่ายๆ ก็คือหลักฐานที่รัฐสภาสหรัฐเนี่ยให้การสนับสนุนทางการเงินกับกระบวนการเคลื่อนไหวต่างๆในประเทศไทย มีการชี้ให้เห็นเลยนะครับว่า เป้าหมายใหญ่ของการปฏิวัติสี คือการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์และล้มล้างโครงสร้างการปกครองของประเทศไทย การเคลื่อนไหวต่างๆก็เพื่อขยายการจัดตั้งกระบวนการมวลชนให้มีความพร้อมกับการปฏิวัติสีมีการขยายตัวเติบโตขึ้นปีแล้วปีเล่า กระทั่งนักการทูตบางประเทศเนี่ยนะครับ ไม่บอกว่าเป็นประเทศไหนแต่คุณผู้ฟังที่รักก็คงจะนึกภาพออก นักการทูตของบางประเทศเนี่ยแสดงออกชัดเจนเลยว่าต้องการคุกคามกับรัฐบาลและก็ประเทศไทย อย่างออกหน้าออกตา แล้วก็ใช้กลุ่มมวลชนเหล่านี้แหละครับเคลื่อนไหวเพื่อต่อต้านขัดขวางการดำเนินนโยบายหรือว่ากิจกรรมต่างๆของรัฐบาลเพื่อ ให้เป็นไปตามความต้องการของนักล่าอาณานิคมเหล่านั้น เอาละครับมาถึงวันนี้ในการเคลื่อนไหวนี้ก็ลุกลามเข้าไปในส่วนราชการหลายส่วน ลุกลามเข้าไปในสถาบันการศึกษาหลายสถาบันแล้วก็ลุกลามเข้าไปในองค์กรประชาชนหลายองค์กรหลายพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ มีนักเคลื่อนไหวจากต่างประเทศที่เข้ามาในรูปของ เอ็น จี โอ เข้ามาในรูปของอาสาสมัครต่างๆเข้ามาในรูปขององค์กรสิทธิมนุษยชนต่างๆแม้กระทั่งการใช้เจ้าหน้าที่ด้านการต่างประเทศของสถานทูตหลายแห่งเป็นเครื่องมือก็มี สภาพเช่นนี้แหละครับ ต้องถือว่าเป็นภัยคุกคามความมั่นคงและก็ความปลอดภัยของประเทศที่ทุกภาคส่วนเนี่ยจำเป็นจะต้องตื่นตัวขึ้นมานะครับเพื่อรับรู้รับทราบและก็ติดตามสถานการณ์ให้ใกล้ชิดมากที่สุดนะครับ คุณผู้ฟังที่รักครับ การปฏิวัติสีซึ่งเกิดขึ้นมาในระยะที่ไม่นานมานี้เนี่ยนะครับก็มีทั้งเกิดในฮ่องกงเกิดในพม่าแล้วก็เริ่มมีการทดสอบปฏิบัติการในประเทศไทยในช่วงระยะเวลาเดียวกันด้วยซึ่งก็สอดรับประสานกันในรูปแบบเดียวกันโดยมีสื่อต่างประเทศเนี่ยคอยขยายผล สร้างกระแสข่าวให้เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ ที่พม่าเนี่ยรัฐบาลทราบเบื้องลึกเบื้องหลังดี ก็เลยทำการปราบปรามขบวนการเหล่านี้อย่างเฉียบขาด ส่วนที่จีน รัฐบาลจีนก็ทราบเบื้องลึกเบื้องหลังดีเช่นเดียวกัน ก็เลยต้องใช้กฎหมายความมั่นคงเนี่ยเข้าไปปฏิบัติการต่อการเคลื่อนไหวดังกล่าว ส่วนที่ฮ่องกงนะครับ ฮ่องกงเป็นส่วนหนึ่งของจีนอย่างสมบูรณ์แล้วภายใต้หลักการที่ว่าหนึ่งประเทศสองระบบและก็นำความสงบกลับคืนมาอย่างรวดเร็วท่ามกลางกระแสการปฏิวัติสีที่เกิดขึ้นแต่จีนหรือฮ่องกงรู้ทันเช่นเดียวกันครับ สำหรับประเทศไทยเราเนี่ยนะครับช่วงที่เกิดเหตุในประเทศต่างๆนั้น เป็นเพียงแค่การทดลองเป็นเพียงแค่การทดสอบการปฏิบัติการ ก็ปรากฏว่าประชาชนส่วนใหญ่ ที่เป็นคนไทยนะครับรักชาติรักแผ่นดินไม่เอาด้วยครับ เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยยังมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ แล้วก็เห็นถึงอันตรายของขบวนการนี้ที่มีการกระทำต่อชาติบ้านเมืองประกอบกับแรงหนุนจากพม่าและฮ่องกงถูกกำราบปราบปรามไป จึงต้องหยุดการเคลื่อนไหวดังกล่าว ส่วนที่ยูเครนครับ ในขณะที่เกิดสงครามยูเครนแล้วก็เกิดความตึงเครียดขึ้นในหลายภูมิภาคเนี่ยนะครับรวมทั้งที่อิหร่านแล้วก็ที่จีนก็เกิดการเคลื่อนไหวปฏิวัติสีกัน ขนาดใหญ่เลยทีเดียวเกิดขึ้นในประเทศทั้งสามประเทศนี้ แต่ทั้งสามประเทศนี้ก็รู้แหละครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลัง เป็นอย่างไรแล้วก็มีการเตรียมการตั้งรับเอาไว้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับรัสเซียเนี่ยทำการปราบปรามอย่างเฉียบขาดรวดเร็ว การเคลื่อนไหวก็เลยสิ้นสุดลงไปเร็ว ที่อิหร่านมีการเตรียมการเรื่องนี้เอาไว้นานแล้วนะครับแล้วก็มีการก่อการเคลื่อนไหวเพื่อล้มล้างการปกครองของอิหร่านอย่างหนักมากและก็กว้างขวางมาก แต่รัฐบาลอิหร่านก็ทำการปราบปรามแล้วก็กวาดล้างผู้ที่อยู่เบื้องหลังนับหมื่นคนจนชะงักไปแล้วนะครับ ล่าสุดครับทางสหรัฐอเมริกาก็ออกประกาศท่าทีเรียกร้องให้มิตรประเทศที่สนับสนุนการต่อต้านรัฐบาลอิหร่านอย่างเปิดเผย แต่ปรากฏว่า ประเทศต่างๆเขาก็ยืนยันในหลักการของเขานะครับว่าเขาจะไม่แทรกแซงกิจการภายในของอิหร่าน นี่แหละครับสถานการณ์มันก็ชัดเจนแล้วนะครับว่ารัฐบาลอิหร่านเนี่ยสามารถที่จะปราบปรามการเคลื่อนไหวดังกล่าวได้เช่นเดียวกับรัสเซียครับ ส่วนที่ประเทศจีนนะครับก็อย่างที่บอกไปมีการเคลื่อนไหวอย่างเดียวกันและรัฐบาลจีนก็รู้ เบื้องลึกเบื้องหลังนี้ดีนะครับก็เลยทำการกวาดล้างด้วยมาตรการใหม่ก็คือการเข้าทำการควบคุมจับกุมผู้สื่อข่าวต่างประเทศ แล้วก็บรรดาอาสาสมัครต่างประเทศที่แอบแฝงเข้ามาเคลื่อนไหวภายใต้รูปแบบที่เป็นนักข่าว มีการยึดข้อมูลจากระบบคอมพิวเตอร์จนทราบความเคลื่อนไหวทั้งหมดและก็ทราบผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว แล้วก็ทำการกวาดล้างจับกุมอย่างเฉียบขาดต่อไปนะครับ หันมาที่ประเทศไทยเราก็เช่นเดียวกันครับ การเตรียมการรับมือกับการปฏิวัติสีและการทำความเข้าใจ กับสถานการณ์การปฏิวัติสีเนี่ยเป็นการเรียกร้อง ความต้องการเป็นความจำเป็นและก็เป็นภารกิจที่สำคัญของทุกภาคส่วน ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นภารกิจของประชาชนชาวไทยทั้งประเทศนะครับที่จะต้องรับมือกับการปฏิวัติสีเพื่ออะไรครับ เพื่อความสวัสดี เพื่อความปลอดภัยแห่งพระราชอาณาจักรไทยสืบไปนั่นแหละครับ